สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Behind the Scene ของ YDestiny ครับผมวู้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 ถือว่าเป็นซีนที่ยากแล้วก็ท้าทายมากๆเพราะว่า ขี่จักรยานนะ
แต่เทคเดียวผ่านเลยนะพี่
ใช่เหรอเขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ ที่ตอนแรกเขาแม่เขาเขาจะเป็นบิ๊กไบค์ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เห็นว่า skill ผมอาจจะไม่ถึงเขาเลยเปลี่ยนเป็นจักรยานซึ่งคล้ายๆกัน ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ช่างชุยนะครับผมจะเป็นยังไงวันนี้ก็รอติดตามกันครับผม
เธอคงเคยได้ยินเพลง
แม่สีปะโทษนะคะโทษนะคะ เสียดายเพลงค่ะร้องเพลงตัวเองค่ะอย่าร้องให้คนอื่นค่ะ เพลงเขาดังแล้วค่ะ อย่าไปร้องร้องไปเลยเหงาลงเหงาแหละ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาถ่ายที่โรงหนังฮาวายครับผมเป็นโรงหนังเก่าแล้วก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกด้วยครับ
สวัสดีครับเพิร์ธนะครับรับบทเป็นทีใน YDestiny นะครับ ทีเป็นคนที่อบอุ่น น่ารักเป็นสุภาพบุรุษเป็นฮีโร่นะครับ บางทีก็เป็นคนบางทีก็เป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ผีครับ ใช่ต้องไปดูกันนะครับ ครับผมแล้วก็ฝากให้ทุกคนดูเรื่องของมาศุกร์วันศุกร์ด้วยนะครับ
เออวันนี้เป็นเช้าที่สดใสนะครับทุกคนก็คุณชีวินก็เหมือนเดิมครับผมเร่งรีบทุกสถานการณ์ เสร็จหรือยังกี่นาที
มีความรู้สึกไงได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง
ดีใจมากๆครับผมรู้สึกว่า โอ้ยห่างหายไปนานจากการถ่ายทำวันนี้ได้มากองก็รู้สึกยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ <laughs> นอนมาแค่สองชั่วโมงครับผม
แล้วพอได้ทำจริงแล้วเป็นไงครับ
ก็ดีครับผม ก็ดี แม่ชีใจดีครับผม
เล่นเป็นคงจีน เล่นเป็นคนจีนบ้างอยู่ไหน
บ้านผมอยู่สีสงสีลมสีลม
สีลม
สีลม
งงอะดิสี
สีลมบ้านผมอยู่
มังสีโส
ซื้อเก่งหรอก
ไม่มึงต้องซื้อปากกูดิมังสีโส ซื้อเกเหลากา ไหลสีสีไหลปี
อุ้งอุ้ง ไม่ตรงตับสักนิดเลยระหว่างที่กูพูดพูดไปเนี่ยคนฟังเสียงอยู่ อยากรู้ว่าเวลากูพูดอะไรเงี้ยเราลองลองถ่ายกันนะนิดเดียว
มังสีโสซื้อเกเหล่าโกยหล่อซี่ซี่อัลลี่อัลลี่ได้ยินฟังด้วยอู้
งงดิงงดิคุยกับใครงงดิอัลลี่งงดิ หาอยู่ใครพูด
แล้วเนี่ยความยากง่ายของผมอยู่ตรงไหน
สำหรับผมบทนี้นี่คือบทที่ยากมากๆนะฮะเพราะว่าลองจากการเล่นเป็นเจ๊ปาปาเลยไม่มีอะไรที่ป๊อปปี้คนนี้ทำไม่ได้จริงๆคุณรู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะมาเล่นเป็นขอทานเนี่ยผมต้องไปบำบัดก่อน
โอ้โห
สองเดือนกว่าแต่พอมาเล่นใช้สองซีนไม่ถึงสองนาทีบำบัดสองเดือนคุณคุณดูดูความทุ่มเทของผมสิ โอเคเดี๋ยวกูโดนด่าแน่กูรู้เลยอีกแค่กูพูดนานกว่านี้โดนด่าแน่
นี่จ้ะกินข้าวตรงนี้แล้วจ้ะ
จิ้งจกเหรอครับ
มันสุดยอด
กินข้าวตรงนี้จ้ะตรงโต๊ะนี้จ้ะ
อ๋อ
ไอ้ทะเลอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
มันแอบไปอู้ครับทะเลมันแอบไปอู้
ถ้าแอบไปอู้ต้องเป็นคนเหนือ
อู้บ่ได้อู้บ่ได้ ว้าวว้าวอันนั้นคน
อ๋อว่าวคือพูด
พูดใช่
อ๋อ
อู้บ่ได้
มันไม่สบายขนาดนี้พี่เลมันตึกมันแบบเชี่ย เมื่อกี้เรายังอยู่วัดอยู่เลยนี่ว่า
อ่า
ก้ม
นี่หาวิหาอะไรทำด้วยนะเราต้องแบบไม่อยู่เฉยๆเราเล่นไป
ให้มันทั่วประเดี๋ยวก็พอ โอ๊ย ทำไมอ่ะ แฟนผมอยู่ข้างใน